ทั้งตื่นเต้นแล้วก็กดดันมากๆค่ะที่จะได้เป็นตัวแทนในการแข่งขันครั้งนี้ค่ะ
ฝึกไปด้วยเรียนไปด้วยนะคะค่อนข้างยากมากเลยค่ะ
วันไหนเราทำไม่ได้หรือว่าเราติดขัดตรงไหนอย่างเงี้ยค่ะมันก็วันนั้นมันก็จะรู้สึกแย่นิดนึงค่ะแต่ว่าก็เหมือนสู้ขึ้นมาใหม่ค่ะแล้วก็ตั้งใจทำมันให้ดีที่สุดอะค่ะ
การแข่งขัน EuroSkills เป็นการแข่งขันทักษะของเยาวชนหลาย ๆ ทักษะด้วยกันนะคะ เช่น การชงกาแฟ การทำอาหาร การจัดดอกไม้ และทักษะต่าง ๆ อีกมากมาย โดยเราใช้เกณฑ์มาตรฐานในระดับสากลเป็นเกณฑ์ในการตัดสิน ในปีนี้จะทำการแข่งขันในระดับภูมิภาคที่ทวีปยุโรปก่อนค่ะ เราจะไปทำการแข่งขันในสาขา Health and Social Care ค่ะ โดยจุดมุ่งหมายหลักของการฝึกนักศึกษาในครั้งนี้ คือเราจะส่งนักศึกษาไปแข่งในระดับโลกหรือ WorldSkills ณ นครเซี่ยงไฮ้ประเทศจีนในปีหน้าค่ะ แต่ในปีนี้เราได้รับเชิญจากทาง EuroSkills และยังได้รับทุนสนับสนุนจากมูลนิธิ SCG ในส่วนของค่าใช้จ่ายในการเข้าร่วมการแข่งขันทั้งหมด ดังนั้นการส่งนักศึกษาไปเข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้เปรียบเสมือนเป็นการซ้อมใหญ่ให้กับนักศึกษาของเราค่ะ ไม่ใช่ค่ะ ทักษะ Health and Social Care เป็นเพียงส่วนหนึ่งในหลักสูตรพยาบาลศาสตร์บัณฑิต โดยในชั้นปีที่ 1 และปีที่ 2 เราจะทำการสอนทักษะและหัตถการ เช่น การวัดไวทัลไซน์ การเคลื่อนย้ายผู้ป่วย และการทำแผล รวมถึงให้คำแนะนำการดูแลตนเอง ให้กับผู้ป่วยผู้ใหญ่และผู้สูงอายุที่มีโรคเรื้อรัง หรือมีภาวะพึ่งพิง เป็นเบื้องต้นก่อนค่ะ ซึ่งการแข่งขัน Health and Social Care จะเน้นในส่วนนี้เป็นหลักค่ะ จะทำให้ต่างชาติรู้จักเรามากขึ้นค่ะ โดยเฉพาะหากเราได้รับคะแนนสูงๆ ย่อมเป็นตัวบ่งชี้ว่าประเทศเรามีมาตรฐานและมีคุณภาพได้รับการยอมรับในระดับสากลในเรื่องของการให้การดูแลผู้ป่วยผู้ใหญ่และผู้สูงอายุ ตอบโจทย์แผนยุทธศาสตร์การพัฒนาประเทศไทย เพื่อให้เป็นศูนย์กลางระบบสุขภาพนานาชาติ นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนคนรุ่นใหม่ หันมาเห็นความสำคัญและให้ความสนใจในเรื่องของการให้การดูแลผู้ป่วยและผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นค่ะ
หลังจากที่ได้อ่านรายละเอียดนะคะแล้วก็ทราบรายละเอียดของโครงการเนี่ยก็รู้สึกสนใจแล้วก็ตื่นเต้นที่จะได้เข้าร่วมโครงการมากเลยค่ะตอนนั้นมีผู้สมัครหลายคนมากเลยค่ะ ผ่านการคัดเลือกนะคะตั้งแต่สัมภาษณ์ค่ะทักษะภาษาอังกฤษแล้วก็การดูแลผู้ป่วยค่ะจนมาเหลือพวกเรา3คนค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อสิริพร ธรปราณีนะคะ วันนี้ก็จะไปเป็นตัวแทนการแข่งขัน EuroSkills ในครั้งนี้นะคะ โดยที่ตั้งแต่เข้าร่วมโครงการมาค่ะ เราก็จะฝึกทุกวันเลยค่ะในช่วงปิดเทอมค่ะ แต่ว่าในช่วงเปิดเทอมนะคะ เราก็จะฝึกทุกๆวันเสาร์อาทิตย์ค่ะ แต่ว่าก็จะมีพักบ้างค่ะในช่วงที่โควิด-19 มีการระบาดหนักมากๆ แต่ว่าเราก็ยังคงมีการเรียนออนไลน์อยู่เพื่อที่จะทบทวนความรู้อยู่เรื่อยๆนะคะ โดยในช่วงแรกๆนะคะ เราก็จะฝึกเกี่ยวกับทักษะการดูแลผู้ป่วยพื้นฐานเลยค่ะ เริ่มตั้งแต่การพูดคุยกับผู้ป่วย การทำแผลนะคะ หรือว่าการเคลื่อนย้ายผู้ป่วยค่ะ โดยในช่วงหลังๆ ก็จะเป็นเรียนเกี่ยวกับเหตุการณ์สมมุติค่ะ เน้นการดูแลผู้ป่วยที่ป่วยเป็นโรคเบาหวาน โรคหัวใจ โรคไต หรือว่าผู้ป่วยหลังผ่าตัดค่ะ ซึ่งในช่วงก่อนที่จะไปแข่งขันนะคะ การฝึกก็จะค่อนข้างหนักมากๆเลยค่ะ
ครั้งนี้นะคะที่ได้ไปก็ไปในฐานะ observer ค่ะ ซึ่งก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นอย่างมากเลย เพราะว่าเราจะได้ไปสัมผัสบรรยากาศจริง ๆ แล้วปกติเนี่ยก็ได้ดูแต่ในคลิปวิดีโอค่ะ และที่สำคัญนะคะ เราก็จะได้ไปเป็นกำลังใจให้เพื่อนด้วยค่ะ พร้อมค่ะ
พร้อมค่ะ